ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Diablo 3 นะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเราเจอวิกฤตกันแล้ว เรามาอยู่ในส่วนของ Act ที่ 3 ซึ่งเรื่องที่บอกว่าวิกฤตก็คือตอนเนี้ยเราสมุนของแอสบาดอนเจ้าแห่งบาปปีศาจตนสุดท้าย ได้บุกมาที่นี่เพื่อจะตามหา Black Soulstone แล้วก็ใช้ Black Soulstone ตัวนี้เนี่ย ขึ้นเป็น Prime Evil นั่นเอง เพราะว่า Black Soulstone เนี่ยรวบรวมพลังของปีศาจทุกตนอยู่ในนั้นด้วยรวมถึงบาร์เมฟิสโตแล้วก็เดียโบนั่นเอง
No,
เพื่อเป็นการเสียเวลา
and many of them will meet their deaths because of that.
เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเหลือคน กันฮะ ก่อนอื่นคุยกับทีเรีย ก่อน
The keep's defenses cannot hold.
เอาล่ะสถานป้องกันตรงนี้เนี่ยไม่สามารถจะต้านทานได้
Its soldiers are scattered, fleeing before Azmodan's onslaught,
ทหารก็แตกพ่ายไปหมดแล้วก่อนที่อัส บาดอนจะบุกขึ้น
which rushes forth from Arreat Crater.
มา และแน่นอนมันมาจาก แอริสคาร์เตอร์ด้วย
Should the keep fall,
ก่อน ที่ทุกอย่างจะพัง
Azmodan will claim the Black Soulstone.
เนี่ย แอสบาดอนเนี่ยต้องการที่จะ
If he does, there will be no hope for this world.
ได้ Black Soulstone ถ้าเกิดเขาได้ไปแล้วก็ แน่นอนจะ ไม่มีความหวัง
I will not let that happen.
ต่อโลกใบนี้อีก ฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก
Light the signal fires
เอาละ
and show these soldiers that we are not yet defeated.
จงไปจุดไฟ ซะ จะเป็นสัญญาณที่บอกว่า
Salvation has arrived.
ให้พวกทหารเนี่ยมาช่วยแล้วก็ การที่มีชีวิตอยู่ของเราจะเป็นไปอย่างนั้นได้
Go, you are needed below. Tyrael will not fail these people, I know it.
โอเค เราต้องไปจุด ไฟนะฮะสำหรับป้อมนี้
The Black Soulstone's getting hotter,
โอ้ Black Soulstone เนี่ย มันร้อนมากเลย
straining against me. They're
แล้วมันกำลังควบคุมหนูอยู่ด้วยนะฮะ
whispering to me from inside.
มีเสียงกระซิบอยู่ข้างใน ด้วย
The demons within seek escape.
เหล่าปีศาจเนี่ยกำลัง หาหนทางที่จะออก
Only your power can keep it from splitting apart, my daughter.
ไป มีพลังของเธอ เท่านั้นที่สามารถ กำจัดได้
It's a heavy burden, but the fate of the world lies in your hands.
มันจะ เป็นการแบกภาระที่หนักมากแต่เราไม่สามารถให้ ตอนนี้โลกอยู่ในมือของพวกเราแล้ว อันนี้ก็คือเรียนรู้วิธีการใช้ Black Soulstone แล้วก็ควบคุม ต่อมาเนี่ย
Cooking and serving gruel ain't
ตอนนี้ Bastion ของเราเนี่ย
Someone's got to light those signal fires. You heard the Eagle's command.
เจออันตรายทหารก็ ไม่สามารถต้านทานได้ขนาดนั้นนะฮะ
Let the call sound forth. Bastion's keep shall not fall.
เราจะต้องกำจัดเจ้าพวก monster แกจะตายทั้งหมด โอ้โห
We saw the signal fire.
ส่งเงามา
We must light the rest, but the demons swarm around them.
คุยกันเลยเหรอ ก็ได้แอส บาดอน
Get back inside the keep.
ถ้าเจ้าอยากจะเจอข้า นะ
No, I have to help hold the wall.
จงปรากฏตัวมา อย่า ปรากฏมาแค่เงา
Not enough essence.
เราบอกเลยถ้าปรากฏมาแค่เงา เนี่ย
Look out!
เราไม่กลัว แต่ถ้ามาทั้งตัวเนี่ยค่อยว่ากัน ไปหาจุดไฟก่อน เอาแล้ว เจอแล้ว ไฟที่หนึ่งอยู่ทางนี้จุด อุ๊ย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 
You're a welcome sight, hero.
monster มันรอเราอยู่อ่า ฮะ
My essence is too low.
พอจะจุดไฟเสร็จพวกเจ้าก็มาดักฆ่าเลยงั้นเหรอไม่คณนามือเท่าไหร่หรอกอ้าวแต่ทำไมเสียงฮิวขึ้นมาล่ะอ๋อเต็มผ้าโดนเต็มๆเลย จุดไฟแล้วนะฮะ เหลืออีก4แคมป์อย่างนั้นเราไปกันต่อนะฮะ กับจุดไฟอันที่2ให้ไฟแคมป์ที่2อยู่นี่ โอ้โห ยังมีปีศาจ
No.
อยู่
I hear you're the
ข้าต้องกำจัดพวกเจ้าก่อนนะฮะ เพราะว่ายิ่งจุดไฟก็จะเป็นสัญลักษณ์ บอกได้ว่า
My essence is too low.
อ่ะ ตอนนี้เนี่ยสถานีปลอดภัยแล้วแต่ monster มันก็ยังอยู่เพียบเหมือนเดิมมาแหละ ทีนี้ตีเข้าไปก่อน อันนี้จะเรียกสมุนออกมาได้เพียบเลยนะฮะ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอเค ไฟที่2จุดแล้ว ไปหาไฟที่3ต่อ ไฟที่3อยู่ตรงนี้งั้นหรือ และเจ้าก็ยัง อยู่กับข้าเหมือนเดิม
That needs to recharge.
นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะเราก็จุดไฟเสร็จแล้วเราก็กำจัดมัน เฉยๆ
An honor to fight by your side.
พอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวกำจัดให้นะฮะอย่าเพิ่งมานะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปไฟที่4เลย ไฟที่4มาแล้ว มันต้องปีน มันต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไปใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แล้ว
No.
มา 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 มาแล้ว ตีเข้าไป ต้องตีเจ้าตัวนี้ก่อน เพราะเจ้าตัวนี้มันจะเรียกลูกน้องมาเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่หย่อนนะ ฮะ
Not enough essence.
เอ้ย จบไปแล้ว จุดไฟ
Champion is too powerful. Those blasters didn't stand a chance.
ไฟที่ 4 สำเร็จแล้ว เหลือไฟสุดท้าย แต่ข้าง โอ้โห ข้างหน้านี้ มันเยอะเหลือเกิน
Give it more time.
ถ้าทางต้องกำจัดมันก่อนแล้วค่อยไปนะฮะ ไป กำจัดก่อนละกันเนาะ โอ้ ไฟจุดที่ 5 ข้าเจอแล้ว
What the hell sent now?
จุดไฟ
You're a welcome sight, hero.
โอ เค เรียบร้อยนะฮะ
My essence is too low.
ทีนี้ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาดาเลนใช่ไหม ดาเลนแสดงว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำต่อแน่นอน แต่ก่อนอื่นเราต้องกำจัดตรงนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้ว อ้าว ฮัลโหล ดูเหมือนแกเนี่ยจะทำให้ฉันเจอปัญหานะ แต่ขยะอย่างพวกเจ้าเนี่ย ไม่สามารถเก็บ Soulstone ให้พ้นจากฉันไปได้หรอก แล้วคิดว่าข้าจะกลัวแกหรือ อ่ะ นี่ก่อน
What in the hells was that?
นั่นมันบ้าอะไรวะน่ะ
Nothing you should fear.
ไม่มีอะไรหรอกที่
We've seen the fires you've lit.
นายจะต้อง กลัว เราได้เจอไฟที่
Fear has no more hold on us.
คุณจุดแล้ว ค วามกลัวจะไม่อยู่กับพวกเรา
The catapults could break Azmodan's lines,
และคัตเตอร์เพาเนี่ยจะ ทำ
but we can't raise them from their berths while demons swarm over the walls.
ราย กองทัพของอัสบาดอนได้ แต่ พวกเราไม่สามารถ ทำมันขึ้นมาได้เพราะ ว่าพวกปีศาจเต็มไปหมดเลย
That is why I am.
นั่นแหละ ฉันถึงได้มาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพวกนายไง เอาละ เราต้องไปทำไอตัวคัตเตอร์เพาให้มันสามารถใช้งานได้ก่อน มีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันปะเข้าวาร์ปนี้กันปะเลยนะฮะ กัปตันเฮลป่ะฮอลเฮล
Thank the heavens you're here.
ขอบคุณ สวรรค์ที่
We're down to 4 lads until reinforcements arrive.
ท่านมาอยู่ที่นี่ เพราะเราเนี่ยได้ถูก พวกศัตรูจัดมาแล้ว
Trouble is, the lift stopped.
แต่ ปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยลิฟต์มัน
We can't see what went wrong through all the muck down there.
หยุดใช้งาน เราไม่เห็นว่ามันเกิดอะไร ขึ้น
Oh, what now?
ฮะ นั่นมันอะไรอะ
More of the brutes from below, Captain.
โอ้ พระเจ้าช่วย monster มันมาไงล่ะท่าน
What do we do? Private, if you need to be told which end of the sword goes where, you haven't been paying attention.
เอาละ เราต้องกำจัด เราต้องช่วยก่อน ภารกิจของเรา
Fight to your last breath, lad!
ต้องช่วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าแอสบาดอนอะบุกมาเยอะเกินกว่ากองกำลังที่มีอยู่นั่นเอง นั่นจะเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องพึ่งพลังของเรา แน่นอนมาเป็นพันเป็นหมื่นก็ไม่ขนามือนะฮะ เพราะว่าเรามี <laughs> กองทัพ skeleton ช่วยไฟให้อยู่
The lift is moving again.
อันนี้ ตีไปตีไปตีไป
Hold steady, lads.
เออนี่ไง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 เนี่ย
Reinforcements are on their way.
เดี๋ยวลิฟต์มันจะขึ้นมาแล้วใช่ไหมโอ้โห ลิฟต์แบก monster มาเงี้ยไม่ใช่แล้วนะ
Demons. Get ready, men.
demon เหรอ ใช่ demon จริงๆเป็น demon demon พูดว่า demon ตลอดเลยมันชินปากจริงๆมันต้องเรียกว่า
Not enough essence.
demon นะฮะตามดิกชันนารี อันนี้เอาไปตีเข้าไปเจ้าลูกน้องแอสบาดอน เอ้ย
Victory!
คว้าชัยชนะมาอยู่ที่เราแล้วจะพูดว่าความชัยชนะเฉยเลย ไปหา Catapult ก่อนนะฮะทุกคน เหมือนว่าเราจะเจอ Catapult แล้วจุดที่1แต่จุดที่1นี้เนี่ย
I need essence.
แล้วเจ้ามีทหารอยู่แค่คนเดียวเนี่ยนะ ไหวไหมมาเดี๋ยวเราช่วย
You must be the one that lit the signal fires.
เอาละ เดี๋ยวฉัน จัดการให้
Help me free the recruits so they can raise this catapult.
ขอบคุณ เออรู้ แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
Over here.
พูดง่ายๆคือ รู้แล้วต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน
Excellent. Let's protect the recruits while they raise the catapult.
เพราะว่ามัน ดักทางอยู่ ประตูตรงเนี้ย นี่ไงเราก็เรียกทหารมาช่วยในการ ปลดไอ้นี่ดึง Catapult ขึ้นมานะฮะ นี้ เรา ต้องสังเกตการณ์ก่อน มาไหม คนที่1คนที่2อุ๊ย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 ถ้า
No.
monster มามันจะหยุดชะงักนิดนึงนะฮะเราต้องรีบตี รีบตีให้ตาย ก่อนที่ มันจะช้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไปตีอย่างนั้นแหละ
Give it more time.
ไม่มีเวลาแล้ว นี้นึง Catapult เอ้ยมากี่คนละ3คนพอดี ตีเข้าไปตีเข้าไป ต้องช่วยป้องกันเขา ทรัพย์สมบัติ มูลค่าชีวิตคนเนี่ยมหาศาลนับไม่ได้เราจะเสียใครไปไม่ได้แม้แต่คนเดียว ยังไง ยัง ไง
I must wait.
อุ๊ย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  เฮ้ยเห็นแล้ว Catapult มาแล้วสู้นะฮุเล่ฮุเล่ ยังไง อุ๊ยมาอีก ยังจะมากันอีก มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ตีเข้าไป สู้เข้าไปเจ้ากองทัพ skeleton ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะฮะโอ้โห ยิ่งพอ Catapult ใกล้ขึ้นมา monster ยิ่งมาเยอะเลย ยังไงดี ยังไม่หมดด้วยอ้าว
I must wait.
บินมาไม่หยุดไม่หย่อน แน่นอนเจอกองทัพกระดูกเรา สู้เข้าไป สู้เข้าไปอย่างนั้นแหละ ตีอย่างนั้นแหละ จบไหม จบเถอะ ยังอีก เฮ้ย Catapult จะมาแล้ว ยังไงดี
We've done it!
เอาละพวก เราจัดการเสร็จ
This ought to send them fleeing back to their pits.
แล้ว หรือเรียบร้อย ไปหาอีก2จุดนะฮะตอนนี้ เอาละเจอจุดที่3แล้วเอ้ยจุดที่2แล้ว แป๊บๆจะไปจุดที่3เฉยเลย มาเดี๋ยวเราจะช่วยท่านเอง
Any moment.
ได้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 
The soldiers need to be protected.
เข้าใจเข้าใจ
The platform will rise more quickly if we don't lose men.
ทหารจะ มา ช่วยเรา นี่ไงป้องกันทหารเหมือนเดิม นะฮะ สองคน แล้วก็คนที่3มาพอดี แต่ตอนเนี้ย สังเกตก่อน monster จะมาไหม โอ้โห
I'm afraid not.
นี่ไง ไม่ทันขาดคำมันมาพอดีเลย แน่นอนกองทัพกระดูกเรา
I need essence.
ช่วยได้ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนก็ตาม กองทัพกระดูกก็ สามารถรับมือได้หมดเลย ดูความเร็วในการยิงเวทมันอะคือมันเร็วมากอะถึงได้ชอบเล่นสาย Summoner มันสนุก สนุกมากเลย คือเราไม่ต้องตีเยอะ ให้ ตัวที่เรา summon ออกมาเป็นคนตีจัดการเอง แต่แค่ว่า เวลาบิวอะ ยากอยู่ กว่าจะได้ของมาครบอะก็ถือว่ายากมาก เปลือง resource เยอะเหมือนกัน อันนี้ เอ้ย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 เดี๋ยวก่อน resource คือเปลืองแบบทรัพยากรในการฟาร์ม เวลาในการฟาร์มอะไรพวกเนี้ยหนักอยู่เหมือนกันนะฮะกว่าจะได้ของมาแบบนี้
Did it! The catapult is raised.
โอเค
They'll regret ever showing their...
เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราเหลืออีก Catapult หนึ่งก็จะจบแล้วนะฮะสำหรับในวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ด้วยสำหรับในการต่อสู้กับ Abaddon นั่นเอง เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ว่ายังไงคริป ตัน
You're here alone.
ฮะเจ้าอยู่คนเดียวกันเห รอ
Of course I'm bloody well alone.
ใช่แล้ว ฉันอยู่คนเดียวมา ตลอด
Everyone else has gone and died.
ทุกคนเนี่ยได้หายตัวแล้วก็ตายไปหมดแล้ว
But I'll be damned if I leave my post. Make yourself useful and spin that winch.
อย่างน้อยๆฉัน ต้องดูแลสิ่งนี้ ฉันต้องทำด้วยตัวเองนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการให้ มา มีเราอยู่ทั้งคน แล้วก็ปล่อยให้ summoner มันตีไป แล้ว ก็กดตัวเนี้ยไปเรื่อยๆ
I must wait.
ก็จะจบแล้ว คือต้องช่วยเขาอะนิดนึงเพราะเขาอยู่คนเดียว
Oh, my mistake. I thought you came over here to help lift this catapult.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันว่าเรา
I didn't realise you were here for the bloody scenery.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ให้กองทัพกระดูกตีไปด้วย
I need essence.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห ยังมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะกองทัพกระดูก ถ้ามีแค่นี้จริงๆ <laughs> เนี่ยคือความแบบ เขาเรียกว่าต้องบริหารมันนิดนึง
I understand so much more now.
ก็ พารากอนเร็วขึ้นแล้ว
I can't believe you're making me
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งด่าเรา
do this
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
on my own.
ใจเย็นรู้ว่ามันน่ากลัว ยังไงยังไงดีใกล้แล้วอ้าว Catapult เสร็จแล้ว
That needs to recharge.
นะฮะ เรียบร้อย
I promised Captain Ho I'd watch my temper. Do me a favour
น่าจะทำเรียบร้อยแล้ว
and don't mention that I shouted at you a little,
ล่ะ เออ
all right?
ใช่แล้วเอาล่ะจบแล้วนะฮะให้เรากลับไปที่แคมป์เหมือนเดิมนะฮะ ไปกลับไปที่แคมป์กันเถอะ
I am returning to town.
เอ้ย
No.
มันไม่ให้กลับด้วย มันยังตามมารังควานอยู่ ไปตีเข้าไปตีนั่นแหละ วาร์ปกันแล้ว เราตีกันเสร็จ นี่ก็คือเป็นภาพที่แบบ คนกำลังต่อสู้กับสมุนของแอสบาดอนอยู่
While you tinkered with your paltry catapults,
นี่เหรอ โอ้ ในขณะที่เจ้ากำลังใช้คัตเตอร์
my demons breached the depths of your keep.
เพาเหรอ ต อนนี้ ลูกสมุนของข้าเนี่ยได้มาอยู่ใต้ดินของพวก เจ้าแล้ว
Once they've claimed the Black Soulstone for me,
และเมื่อไหร่ ก็ตามที่พวกมันได้ Black Soulstone กลับไปสำหรับฉันแล้วก็โลกของพวกเจ้าจะถูกแผดเผาทั้งหมด
your entire world will burn.
มีลูกน้องเข้ามาอยู่ชั้นใต้ดินแล้วเหรอ อ้าว
Azmodan's demons have opened an enormous hole in our walls and are flooding into the depths.
ปีศาจ ของแอสบาดอนเนี่ย ได้เปิดหลุม ขนาดใหญ่ตรง กำแพง และมาทำให้เหล่า
If it is not closed, the keep will be overrun.
สัตว์ประหลาดเข้ามาเต็ม ถ้าเกิดพวกเราไม่รีบปิดแล้วก็ พวกมันจะ
Leave it to me.
มามากเกินไปนะฮะ
I bring word from the king of The demons are in the keep!
ตรงนี้เหรอ อู้นี่ ไง
They're coming up from the depths!
โอ้โห
To arms!
มันมาทาง
To arms!
ไอ้นี้ด้วย ใต้ดินจริงด้วยนะฮะ ทีนี้ เราต้องไปที่
I would ask if you're all right.
Keep Depth Level 2 ไปกันเลย เดี๋ยววาร์ปกันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานมากในส่วนของตรงนี้ เอาละ เจอทางไปชั้น2แล้วนะฮะ ทีนี้ไปชั้น2ปุ๊บ จะเจออะไรหรือเปล่า มา ชั้น 2 เอ้า
Evil is closing in around this keep.
ให้ไปชั้นที่ลึกที่สุดเหมือน
We must protect the innocent.
เดิมโอ้โห วาร์ปกันไปยาวๆอีกรอบหนึ่ง ทางนี้หรือเปล่านะ อ้าว
You're too late.
แกมาช้ามาแล้ว
My servant is already inside your wall,
ลูกน้องของฉันเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในกำแพงของพวกแก
and his hunger
และความหิวของเขาเนี่ย
is ravenous.
น่ากลัวมาก
He will devour your corpse
เขาจะกลืน กิน ศพแกแล้วก็เพื่อน ของแกทั้งหมด
and those of your friends.
งั้นเหรอ คิดว่าข้าจะกลัวงั้นเหรอ เอ้า ยังชั้น3อีกเหรอ โอ้โห มันลึกเหมือนกันนะ
Of that. This was no...
เจอทางแล้ว เจ้าแอสบาดอนบอกว่าลูกน้องของมันเข้ามาอยู่ในนี้แล้วงั้นเหรอ ไง ไปดูสิ อุ๊ย
We are not alone in here.
ทำไมเป็นสีเขียวนี้ล่ะ เพราะเราไม่ควรจะลงมาในนี้เลยนะ แต่ว่าเทมพลาก็บอกว่าเหมือนเราจะไม่ได้อยู่คนเดียว ใช่แล้ว ไม่น่าจะอยู่คนเดียวแล้วล่ะ เป็นใครนั้น ไปดูกันเถอะ จ๊ะเอ๋ อุ๊ย อุ๊ย ฮัลโหล
The one who killed Lord Belial.
อ้าวเจ้าเป็นคนที่ฆ่าลอร์ดบาลาย
I will savor
ข้า จะกัดฉีกกระชาก
tearing the flesh
เนื้อของเจ้าจากกระดูกของเจ้านะฮะ
from your bones.
ถ้าทำมันจะหิวมากนะ ยังไงดี นี่ชื่ออะไรจ๊าบ โอ้ โจม โอ้โห เจ้าแห่งความตระกะนั่นเอง เฮ้ย คิดว่าเจ้าจะได้กินข้างั้นเหรอ เนื้อข้าไม่อร่อยหรอกนะ แต่ว่า ข้าก็ไม่ให้เจ้ากินอยู่ดีแหละ โอ๊ย แต่ระวังวงพิษมันนิดนึงนะ วงพิษมันจะไอ้นี่ด้วย มันทำให้เราช้าด้วย แล้วก็ เลือด ลดรัวๆเลยนะฮะ อันนี้ เป็นข้อที่น่ากลัวสำหรับบอสตัวนี้ละกัน ก็ไอตัวสีเขียวๆเนี่ย สีสลามเนี่ย สลามกรดเนี่ย มันระเบิดได้ด้วย เอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง สู้เขาสู้เขาเจ้า skeleton สู้เขาสู้เขา อีกนิดเดียวข้าจะไม่ยอมโดนกินหรอก บ๊ายบาย แอสบาดอน ว่ายังไง ลูกน้องของเจ้าทำงานพลาดนะ มันทำลายกำแพงนี่มาหรือเปล่า
I need to go back.
อ่ะนั้นกลับไปกันดีกว่า
Keep was a magnificent fortress once.
ตอนนี้เนี่ย บาสตันคีป
How could
ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว
Victory over a useless tool.
ชัยชนะที่ว่างเปล่ามันเป็นเครื่องมือที่ไร้ประโยชน์มาก
Delayed your inevitable destruction.
แกแค่ทำให้ฉันเนี่ย
Your walls have grown no stronger.
แผนมันช้าแต่ว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำลายได้หรอกนะ
Your assault continues unabated.
เพราะว่ากำแพงที่แกสร้างมาก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอก
The stone will still be mine.
สุดท้าย ก้อนหินก้อนนั้นจะเป็นของฉัน <laughs>
Terrifying noises were coming from the armory,
เจ้าสิ่งที่น่า กลัวนั้นมาจากกองทัพทีเรียลเนี่ย
so Tyrael went to investigate.
ต้องการไปสืบ
He said if you were to return, I should send you there.
เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอกลับมาไปหาเขาด้วยล่ะ อ่าฮะไปหาทีเรียลก่อนใช่ไหม จ๊ะเอ๋
I am losing control!
หนูหลุดการควบคุมแล้วเอือ เฮ้ย หนูควบคุมไม่ได้อ้าวเกิดอะไรขึ้น เอ้าเอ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 า แล้วเอาคนกลายเป็นปีศาจเหรอเอาเอา ตายแล้วตายแล้ว ตีไปก่อนตีไปก่อน เรียไหวเปล่า
The Soul Stone seems stable now.
อ๋อโซสโตนเนี่ย
The demon's rage has been subdued.
นิ่งสงบแล้ว ความเกรี้ยวกราดของปีศาจ เนี่ยได้สงบลงแต่มันจะ
Yes, but for how long?
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่
Our time grows short.
ตอนนี้เรามีเวลาน้อยมากๆเราจะต้องไปสู้กับแอสบาดอนแล้วล่ะ
We must take this fight to Azmodan.
To the battlefields, then.
ไปที่ Battlefield ตอนนี้สนามรบ ไปที่ Battlefield กัน
Can you feel the keep shuddering?
ฉันรู้สึกกลัวเหลือเกินว่า
Azmodan sees
อาวุธของแอสบาดอนเนี่ย มันน่ากลัว
Saving these walls will have meant nothing if they're reduced to rubble.
มากแล้วก็เรา จะ ปกป้อง กำแพงได้ไม่นานนะฮะ
Indeed,
ได้เลย
I'll defend them.
งั้นเดี๋ยวฉันไปจัดการและปกป้องมันให้เอง ขอบคุณครับ คือตอนเนี้ยเราต้องไปที่ประตูอาเลสนะฮะ เพราะว่า ทีเรียบอกว่ามันมีอาวุธของแอสบาดอนอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าแอสบาดอนมีอาวุธอะไรอยู่บ้าง เจ้าจะมาคุยกับข้าอีกไหม เอา monster นี้ มันยังไม่หมดอ่ะ
That is not possible.
งั้นเราไปกันเลยละกันนะฮะ
The keep is secure.
ตอนนี้เนี่ยป้อมปราการเนี่ยได้ถูกปกป้องแล้ว
Our fight continues in the battlefields,
การต่อสู้ของเราเนี่ยยังอยู่ในสนามรบอยู่เหมือนเดิม
where Azmodan's war machines rain death on our soldiers.
สถานที่ ที่ อาวุธของแอสบาดอนยังวางอยู่ตรงนั้นแล้วมันทำให้ทหารของเราสูญเสียไปเยอะ เพราะนั้นภารกิจของเราคือทำลายอาวุธของแอสบาดอนทั้งหมดที่เกิดขึ้น นั่นเองให้ไปคุยกับเพลที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมเพลอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเพลอยู่นี่ นี่เอง
Thank the gods you're here.
ขอบคุณ พระเจ้าที่คุณอยู่ที่นี่
You've got to destroy those ballistae. They're raining hell down upon us.
คุณ สามารถทำลายบา
We can't last much longer.
ริสต้าเขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนกับ ตัวยิงธนูขนาดใหญ่อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปที่สะพาน ฮอซิกก่อนละกันเพื่อไปดูว่าแอสบาดอนมีอาวุธอะไรอยู่บ้าง สะพานนี้ใช่ไหมอันนี้ไงมาถึงแล้ว
Corsec.
โอ้โอ
I never thought I'd see it.
แล้วทำไมมัน เละซะขนาดนี้ล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาอาวุธสงครามก่อนนะฮะที่แอสบาดอนมีเอาไว้ผ่านสะพานนี้นั่นเองไปมาถึงแล้วอยู่ไหนล่ะอาวุธของแอสบาดอนไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอ๋อนี่ไงมีตัวยิงธนูขนาดใหญ่แล้วก็โอ๊ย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 โอ้โหอันนี้ยังไม่ใช่อาวุธมันนะเป็นแค่ที่เรียก monster เฉยๆนี้เดี๋ยวต้องไปกำจัดตัวบาลิสต้าตัวยิงธนูขนาดใหญ่อะ3อันแล้วก็นี่น่าจะเป็นเหมือนกับอาวุธในการควบคุมมาอีก1ชิ้นนะฮะไปถึงเวลาการเอาคืนแล้วนี่ๆๆๆอันเนี้ยอันที่1ต้องตีไปโอ้โฮโอ้โฮคุณพี่มาเพียบเลยคุณพี่ใจเย็นเรียบร้อยเสร็จไปแล้ว1อันเหลืออีก2 3 3อันนะฮะเดี๋ยวเราตี monster พวกนี้ก่อนมันเกิดมาเยอะเกิน
Do not.
และโอ้โฮอันที่ 2 อยู่ติดๆกับเราเลยอื้อฮือไม่ยากไม่ยากไม่ยากมาเราก็ตีไปเรื่อยๆตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็โอ้โฮเสร็จแล้วเหลืออีก1ชิ้นก็จะจบเรียบร้อยนะครับแต่พวกนี้มันน่าจะดุขึ้นเรื่อยๆเนี่ยดูมันลงมาไม่หยุดเลย
That is not possible.
กองทัพ Skeleton
You will make a fine corpse.
เริ่มไม่ไหวแล้วเจอแล้วที่ยิงธนูมาเลยแล้วเจอนี่ด้วยพร้อมกันด้วยนะฮะเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปต่อเลยโอ้โอ้ว้าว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 เอาละเสร็จแล้วทีนี้กำจัด monster ก่อนเพราะว่าถ้าไม่กำจัดตอนนี้เนี่ยมันน่าจะมีเรื่องกับเรายาวๆ
This world can abide you no longer.
แน่นอนนะฮะ เสร็จแล้วโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
That is not possible.
นี่แหละคือความสนุกสำหรับใครที่แบบชอบ skill AOE นะคุณจะชอบการเจอมอนเยอะๆขนาดนี้แน่นอนตีเข้าไปตีอย่างนั้นแหละฝากด้วยนะเจ้าพวก Summoner ทั้งหลายยังไงดีเอาละเจ้าจะกันประตูไปถึงไหนเจ้ากันไม่ได้หรอกสุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้อยู่ดีนะฮะ
By the light!
ไปตีไปเลย
That must be the trebuchet!
เฮ้ย
Strike now!
นี่คือโอ้โฮอาวุธทั้งหมดเลยใช่ไหมของกลุ่มแอสบาดอน
I do not need my siege weapons to slay you.
เรียบร้อย ฉันไม่ต้องการอาวุธในการกำจัดพวกแกอีก
You stand in the middle of the army of hell.
ต่อไป ตอนนี้แกอยู่ท่ามกลางกองทัพแห่ง นรก
It will crush you.
ฉันจะ ทำลายแกให้สิ้น
You waste your breath,
ซาก การหายใจเขาเรียกว่าลมหายใจของพวกแกเนี่ยมันไร้ประโยชน์การมีชีวิตอยู่มากเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวนี้ก่อนทางลักขิตก่อนนะฮะตอนนี้ว้าไปแป๊บหนึ่งอ้าวทีเรียลมาแล้วนี่ใช่ไหม
demon.
I could no longer sit idly by
ฉันไม่สามารถยืนอยู่ เฉยๆได้หรอกนะในขณะที่
while you brought the fight to Asgard.
เธอ กำลังจะไปต่อสู้อัสวาดอน
It has been too long since I felt the thrill of battle myself.
ถึงแม้มันจะเป็นเวลานานก็ตามแต่ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ต่อสู้ด้วยตัวเองครั้งหนึ่ง เจ้าคิดว่าทำลาย
Destroying my siege weapons makes little difference.
อาวุธของข้า มันจะสร้างความแตกต่างอันเล็กๆน้อยๆกันหรอกไม่มีทาง
Every hour,
ทุกๆชั่วโมงเนี่ย
more of my forces pour forth from the mouth of hell.
เหล่า สมุนและก็กองทัพของฉันเนี่ยมันจะออกมาจากปากถ้ำนรก
Soon,
และแน่นอน
they will wipe your pathetic keep from existence.
ความน่าสมเพชของ พวกแกเนี่ยที่มีชีวิตอยู่ก็จะหายไป
Brave words, Azmodan.
ช่างเป็นคำพูดที่กล้าหาญไอบาดอนส์
But words are all you have left to hurl at us.
แต่คำพูดของแกเนี่ย จะ ไม่มีประโยชน์ต่อพวกเราเด็ด ขาด
Forward, friend! Now we shall drive Azmodan's army back into the accursed crater.
ไปข้างหน้าซะเพื่อนยาก ฉันจะ ผลัก กองทัพ ของอาบาดอนส์เนี่ยกลับไปที่ครีเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
Together we can defeat them.
พวกเราถ้าไปด้วยกันก็สามารถกำจัดกันได้นะฮะ
The battle is ours.
ทีนี้ โอเค เรามาถึงจุดๆนี้และก็เราช่วยBastion Keep ก็คือตัว Bastion Keep เนี่ยให้ปลอดภัยแล้วก็ทำลายอาวุธของ แอสบาดอนทั้งหมดและตอนนี้คือป้อมปราการของเราเนี่ยน่าจะอยู่ได้แล้วที่เหลือคือเป็นหน้าที่เราที่เราจะต้องผลักกองทัพของแอสบาดอนเนี่ยกลับไปจุดที่มันมานั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างเรากับแอสบาดอนและกองทัพล้วนๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ